บางคนเกิดมาโดยที่ไม่ได้มีอะไรติดตัวมาสักอย่างนะเกิดมาโดยที่ไม่ได้มีต้นทุน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้แรงใช้กำลังอย่างวัวอย่างควายนะครับ ต่างกับบางคนที่เกิดมา ที่มีทุกอย่างวางไว้ให้หมดแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายคนถึงแม้จะมีทุกอย่างก็ยังรู้สึกว่าตัวเองขาดหาย เนื่องด้วย เมื่อมันมีทุกอย่างที่ครอบครัวที่คนก่อนหน้าสร้างไว้นะครับเราก็ถูกคาดหวังเป็นธรรมดา ในสิ่งที่เขาอยากจะให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้ใครกำลังทำอะไรอยู่นะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับจงทำสิ่งที่ตัวเองรักไม่มากก็น้อยให้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เรา ก็คงเลือกที่จะอยากตายไปกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขนะครับมากกว่าความเสียดายนะครับ